นี่เจ๊จะหน้าด้านไปถึงไหนผมขอขึ้นตั้งหลายวันแล้วยังไม่ยอมให้อีกเหรอ
ไอ้จวบนี่มึงอยู่นานขนาดขอเจ๊เขาขึ้นแล้วเหรอ
มันหมายถึงขึ้นเงินเดือน ไอ้จวบ ฉันขึ้นให้แกแล้วนะบาทหนึ่งแกไม่เอาเองช่วยไม่ได้ เฮ้ยทำงานดีนักนี่วันๆเอาแต่แซวฉันบ้างละกัดฉันบ้างอะฉันไม่หักเงินเดือนแกก็บุญโขแล้ว
ถึงผมจะแซวเจ๊ถึงผมจะกัดเจ๊แต่ผมขยันทำงานนะและทำมาหลายปีแล้วด้วยเห็นใจกันบ้างสิ
แกอยากให้เห็นใจแกแกก็พามาดูสิวะ
นี่นี่มันมันมันไปกันใหญ่แล้วนะผมว่าใจเย็นๆกันก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะ
แต่นี่มันเย็นไม่ไหวแล้วเว้ย
มันเกี่ยวอะไรกับมึง
แฮ่ ไม่เกี่ยวครับ
ไอ้จวบ ไหนแกลองบอกเหตุผลขึ้นมาสิว่าทำไมฉันต้องขึ้นเงินเดือนให้แก
ผมเดือดร้อนไง
ร้อนเหรอ ร้อนแล้วมาขอขึ้นเงินเดือนทำไมแกก็ไปซื้อพัดลมสิ
โอ้ย หน้าด้านสุดๆ
เจ๊พูดแบบนี้มันไม่ถูกนะเจ๊ผมเหนื่อยนะอะถ้าไม่ขึ้นเงินเดือนให้กูไม่ทำแล้วเว้ย
ไม่ทำก็ลาออกไปเลย
ไปคุยกันหลังร้านไปไปในครัวในอะไรก็ได้นี่แขกเหลือเขามองกันหมดแล้วนะเนี่ย
ไปคุยกันมาแล้วพ่อครัวเพิ่งไล่ออกมาเนี่ย ไงไอ้จวบไงเมื่อกี้บอกจะลาออกใช่ไหมลาออกไปเลยเก่งจริงลาออกไปเลย
ออกก็ออกวะ
เฮ้ย
อ้อยใจเย็นๆนะจวบ
ไอ้จวบ
เฮ้ย พี่ยม เคยได้แต่เงินมาผ้าหลุดแต่นี่เงินไม่มาผ้าหลุดว่ะ
โอ้ยแล้วไอ้วอกเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม ปากเหม็นอมยาปากหมาอมไอ้เนี่ย แหม เล่นไม่ดูเวลานะมึง เจ๊ เจ๊ใจดำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไอ้จวบมันขอขึ้นเงินเดือนนิดหน่อยเจ๊ก็ให้มันไปเถอะ
ใจดำยังไงฮะใจดำตรงไหนมันขออะไรฉันก็ให้นี่มันขอลาออกฉันยังให้มันออกเลย
ใช่ ไอ้ครั้งแรกนะมันอาจจะประชดเจ๊ก็ได้เรื่องลาออกอะแต่ดูท่าทางอะครั้งนี้มันลาออกจริงนะเจ๊